วัสดีทุกคน อันนี้คือ ดีนะที่เขาเอาอันนี้มาปูไม่งั้นมันคงจะเละกว่านี้ เป็นน้ำเลย เดินเล่นได้เลยเนี่ยทะเล
ว่าจะอาบตรงนี้แหละ
อืม
ยิ่งเกือกเลย
เออกลิ้งตรงนี้เลย จะได้ไม่ต้องไปเตือนเปลืองค่าน้ำเขาอีก เงียบมาก เราจะหาที่อาบน้ำกัน เปียกหมดเลย ทั้งเสื้อผ้าบริสุทธิ์อะไรเงี้ย <laughs> โอ้ บ้านอยู่ห้องนึงเนาะ โอ้โห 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 ว้าว ว้าว
วางใช่ไหม
ว้า ว
ไม่ไม่
ว้าว
ว่างใช่ไหม ว่างกว่านี้
อาบน้ำ
มีการบอกมีการบอกไอ้โบทนี่ก็นู่นนี่นั่นก็เลยบอกว่าเสร็จกันไปกี่ดอกแล้วอย่ามาพูดเลย หนูไล่มันไปไม่รู้กี่รอบแล้ว
แล้วตอนเช้าแล้วก็มาถึงที่แล้วฟ้าสว่างมาก มากแบบมากเลย
ฟ้าสว่างมากมองนู่นน่ะ
เออแต่อันนี้ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ อันนี้แอบดำ
อึมครึมมาเลย
<laughs> อันนี้แอบดำนิดนึง
สว่างหลอกนี่หว่า
เออสว่างหลอกเรานี่นะ ดูดูฝนตกแรงแค่ไหนคิดดู ดูหน้าผู้จัดการอะ ผีดิบยังน่ารักกว่านี้เลย
แนะ
ยิ้มทีโลกร้อนเลยอะ
บูลลี่ เดี๋ยวผู้จัดการไม่อยู่แล้วก็จะเหงา
แล้วเช้านี้พอลงจากรถปุ๊บ พอตุยก็เรียกจียอนจียอนแล้วก็คิดว่าอุ๊ยเรียกอะไรอ่ะ เออพอก็เรียกไปแล้วก็ไปปุ๊บ เขาบอกว่านี่นะ มีคนเหมาให้หนูนะ อันนี้เป็นของหนูหมดเลย อุ๊ยเยอะขนาดนี้เลยเหรอคิดในใจว่าจะกินหมดไปเนี่ย เออก็คิดว่าจะมาแบ่งเพื่อนๆแหละแต่ว่าเพื่อนๆก็ยังไม่มีใครตื่นเลย ก็ยังไงก็ขอบคุณอาหารมื้อนี้นะคะ ที่อุตส่าห์มาให้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลย เหมือนแสงจะออกนะ แต่ มันมันออกมาไม่ได้อ่ะ ไอ้หมาตัวน้อย เหมือนเขี้ยวตัวนี้มากเลย มันตัวเล็กแล้วมันแบบ อยากแกล้งให้มันร้องไห้ ดูฟ้าสว่าง <sighs> ลงกับต้นไม้
ไม่คิดว่าเขา
ข้างๆเป็นไร่มันสำปะหลังเหรอ
ห้องน้ำก็มีนะแต่เขาล็อกไว้
อืม
อืม
ข้างๆเป็นไร่มันสำปะหลังเหรอ
ใช่เป็นไร่มันของเรา
อืมคิดถึงบ้านว่ะเห็นอะไรแบบเนี้ย
เราจะลุกขึ้นไปดู
อืม
ตอนแรกว่าจะพากันนอน แต่ว่าจะพา แต่เขาเหยียบที่แตก
คิดถึงบ้านจังเลยเห็นไร่มันสำปะหลังอ่ะ
ไอตัวนี้นี่ไง
ไม่มดมันมาตามกินอาหารป้า เอาเอาปลาทูอะไปไว้นู่น ถ้าไม่งั้นนะนอนกับมดแน่นอน มดจะตายแล้วตลอดกาล
เราไว้กันเลย ไม่หิวเลยไง
ป้าไม่มีน้ำเหรอ
ใช่ไม่มีน้ำ
ข้างหน้ามีตลาดใช่ไหม
มีร้านค้าร้านเดียวแล้วก็เป็นอเมซอนไม่ใช่เออเป็นอเมซอน
เมื่อกี้กะจะให้ป้าไปซื้อน้ำให้หน่อย อ้าวงำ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 
ไปเดินตัดบริสุทธิ์
ยังไม่ตากเหรอ
ตากมาแล้ว
เออ
ตากแค่ชุด กางกางเกง
อืม
แต่เลือกกางเกงเออ
ไม่ตากกางเกงเหรอ
กางเกงยังไม่ตาก
ทำไมไม่ตากอ่ะ
กางเกงอันเก่าเรามีไง
แล้วทำไมไม่ตาก
ก็ยังไม่ตาก
อุตส่าห์ออกมาทั้งพวงแล้วโอ้ย อืมดูหน้าคน
<laughs>
ตอแหลมาก
สวัสดีครับเอฟซี ยังไม่มาติดตามเลย ลงลิงก์ไว้ใต้คลิปด้วยนะ อีคนทำอ่ะลงลิงก์ใต้คลิปด้วยนะ หรือจะไม่ให้ลงแล้ว เมื่อคืนเปียกฝนมากมอมแมมเลย
ไม่เกี่ยวคนน่ารักตื่นมาก็เขาก็น่ารักอีกกว่าด้วยเกี่ยวแล้วเมื่อวาน
ถ่ายถ้าได้มันไป ถ่ายแล้วมัน
<laughs> เหวี่ยงกล้องเราด้วย <laughs> ก็อยากถ่ายคนดังไง เพราะว่าพี่เป็นคนดังไง
ก็มีพี่คนหนึ่งเขาบอกให้ถ่ายจียอนเป็นคอนเทนต์ถ่ายทุกวันเลย ไม่มีคนดูเลย <laughs> เหมือนช่องมันมีปัญหาหรือมันอะไรไม่รู้อะเราก็ลงทุกวันนะ แต่ว่ามันค้นหาไม่เจอ มันเป็นอย่างไรดอก ที่เลิกทำแล้วที่คาน
เว้ยแดดมาแล้วแดดมาแล้ว แดดมาแล้วทุกคนแดดมาแล้วแดดมาแล้วแดดมาแล้ว แดดมาแล้ว
เดินมาแล้วเดิน
ป้าไปซื้อน้ำให้หน่อยสิ
ซีน้ำเหรอ
เออ
พีเตอร์
เหรอพูดดีๆ
ตากภาพเหรอ
เฮ้ยมาแล้วเนี่ยมดท้องมดท้องแมลงสาบ
ก็บอกว่าให้แบ่งอาหารไปให้มัน
ไม่ต้องรู้นะจะมีต้นไม้สองต้นน่ะก็ไปตากมาอยู่
แบ่งอาหารให้มันมันก็มาเพราะมันมีเยอะมาก
ไม่มีตากโคตรไกลเลยมึง
ก็ไปแบ่งให้นู่น ถ้าไม่งั้นมันก็จะมาหาเราแบบนี้ทั้งวันแหละ เพราะมันหอม
เอาไปไว้บนรถ
เอาไว้บนรถเพื่อมันจะเหม็น
เอาไว้ตรงที่เก็บของ
ป้าไปไว้แบบนั้นทำไมอ่ะ มีแล้วก็กินสิ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆมันร้อนแล้วก็กินไม่ได้แล้ว อ่ะกระเป๋าตังค์อยู่นี่ เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จยังไงเราจะมาอัพคลิปในคลิปต่อไปเด้อ